ผมพูดง่ายๆคือความรู้ Free Fire ของผมเท่ากับศูนย์รู้แค่ว่ามันมีเกม Free Fire อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ใช้ เฮ้ย เจ๋งว่ะทุกคนเห็ดทำอะไรได้วะเนี่ย กินแล้วจะตัวโตเป็นมาริโอไหม ก็สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมแซมมี่อีกแล้วนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมFree Fire นะครับ สุดยอดเกม FPS แห่งปีนะฮะ จริงๆก็สุดยอดมาหลายปีแล้วนะฮะ <laughs> ผมเคยสมัครไว้ตั้งแต่ตอนมันมาแรกๆเว้ยทุกคน ทีเนี้ยผมไม่เคยเล่นเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แนว แต่ทีเนี้ยผมไม่รู้นึกครึ้มฟ้าครึ้มฝนยังไง อยากกลับมาเล่นทุกคนดูความเก่าของ ID ผมนะ เคยได้ยินน้องในเรื่อง Free Fire บอกว่า ID ที่เก่าจริงๆต้องมี 8 หลักใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่รู้เลยนะ ผมพูดง่ายๆคือความรู้ Free Fire ของผมเท่ากับศูนย์รู้แค่ว่ามันมีเกม Free Fire อยู่บนโลกใบนี้นะครับ เรามานับเลข UID ของเราดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 เท่ากับผมมีเลข UID 8 ตัวท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่หรือดีหรือไม่ดียังไงนะ ทุกคนดูดิ ดูอัตราการเล่นได้เนี่ยจำนวนเกมที่เล่น 68 เกมไม่รู้ว่ากูไปเล่นตอนไหนด้วยนะฮะ 4v4 แน่นอนไม่เคยเล่นโหมดอะไรวะเนี่ยนะครับ ไม่เคยเล่นเลยนะฮะจำไม่ได้ว่าต้องเล่นยังไงนะครับ ตัวละครตัวละครนี่คืออะไรเนี่ย เข้าดูตัวละครซิมีอะไรมั่ง มีแอนดรูเนี่ยผมจำได้ตอนผมเล่นนะมีแอนดรูมาใหม่ๆเลย เนี่ยแอนดรูมาใหม่ๆเลยยังเล่นอยู่นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย Lucky Royale นี่คืออะไร เนี่ยไปดูดิแต่งตัวมีอะไรให้แต่งตัวนะมั่ง ผมไม่มีแว่นไม่มีแว่นมีหน้ากากนะ ใส่ไม่ได้ด้วย เอาหน้ากากก็ไม่มีเนี่ยเสื้ออะไรเนี่ย เสื้ออะไร เสื้อทหารอ่ะใส่ไว้เท่ๆนะกางเกงเนี่ยอ่ะเท่เดี๋ยวรองเท้านี่ นี่ แล้วก็อะไรไม่มีละหมดละ ไม่มีอะไรเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าเป็น ID ที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อน ไม่ใช่ ID นี้ ผมมันไม่เคยเล่นมาก่อน เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ไม่รู้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง นี่คืออะไร ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดเริ่มเกมกันไปเลยนะฮะ เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นนะฮะ ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่มีปืนนะ ใช้พื้นนิ้วยิงไปก่อน นะลุงนะ ผมมากับแมวเหมียวนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนเหมือนกันนะฮะ เขาบอกว่ารอประมาณ 20 วินี่ยิงปืนนิ้วอีกแล้วเป็นไง เอามาแล้วครับทุกคน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าผมควรทำอะไรก่อนไหมมือใหม่ควรต้องทำอะไรก่อนนะครับ ควรต้องแบบปรับตรงไหนหรือว่าแบบว่า เขาเรียกว่าไง เล่นตรงไหนถึงจะเล่นดีขึ้นนะฮะ โอเค ผมขยับตัวยังไง อ๋อ WASD กด Ctrl เพื่อล็อกเมาส์ โอเค เอาวิ่งไปไหน โอเค ล็อกเมาส์ อันนี้คือปุ่มตี โอเค โอ้โห มันมีน้ำแข็งด้วยนาย เป็นไงวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ3 2เราจะไปแล้วเหรอ ไปไวจัง โอเคครับทุกคน ผมจะได้เริ่มเล่น Free Fire ครั้งแรกในชีวิตแล้วนะฮะ เท่าที่ความจำความได้ทุยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย การเล่น Free Fire ครั้งแรกเท่าที่ผมเคยจำความได้ครับไอตรงไอลูกศรนี่ปิดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้ คือพูดง่ายๆคือผมไม่รู้อะไรเลยทุกคน ไม่รู้แบบไม่รู้เลยตัว M ตัว M คืออันนี้ ผมไปไหนดีอะโรงไฟฟ้าไหม ผมชอบไปไกลๆทุกคน ผมไม่ชอบแบบว่า ไม่ชอบที่คนเยอะๆเอาลงแม่งเลยแล้วกัน ไม่รู้ไปไหน โอ้ ไปแล้ว โอ้ เกมนี้มันสุดยอดเหมือนกันนะ คนอื่นเขาโดดร่มนะ ไอ้นี่มันโดดสเก็ตบอร์ดทุกคน ไปแล้ว โดดสเก็ตบอร์ด โอ้ย คนเต็มเลยทุกคน ปึ๊บ โดดไปแล้ว ปึ๊บ นี่ สเก็ตบอร์ด Free Fire นี่ กางร่มแล้ว กางร่มแล้ว โอเค โอเค อยู่ใกล้บ้านร้างก็เข้าบ้านร้างไปก่อน ปึ๊บ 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 มีปืนไหม บ้านนี้ บ้านนี้ เอา ปืนวะ มีห่วงยางด้วย เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยว ขึ้นมาบนนี้ได้ไงวะ อะไรเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน เอา ไม่รู้เลยไม่เป็น ไอ้เหี้ยตกใจแมว ผมไม่รู้อะไรไม่รู้ครับ เก็บมา มันให้อะไรมา เก็บหมด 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 ไม่รู้ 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 อะไรไม่รู้ อะไร เก็บมา เก็บมา อะไรเนี่ย มีสโคปคูณ4ด้วย มันทำไมสโคปไม่ต้องใช้ แล้วมันเล็งยังไงอะ มันใส่สโคป เล็งสโคปไม่ได้เหรอ อุ้ย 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 มีคนไหนวะ มา เอ้ย ย่อยังไง เอ้ย ออกยังไงเล่า ออกยังไง ได้ข่าวมีคน ได้ยินเสียง เฮ้ย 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 มันยิงอยู่ตรงหน้าเราทุกคน เอาแล้ว ทุกคนครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ บอลลูนนี่คืออะไรอ่ะ ทุกคนบอลลูนคืออะไรอ่ะ มันเป็นฝ่ายดีหรือไม่ดีบอลลูน อุ๊ย อุ๊ย ใช่ปะ คนใช่ปะ เดี๋ยวได้ไม่เป็นทุกคน มันอยู่ไหนยังไง อ๋อ เดี๋ยวแล้วอยู่นู่นปะ ไออยู่หน้ากำแพงนี่ปะ อุ้ย โดน8นัด 8นัดทุกคน โดน เราจะไม่บุกกันทุกคน เนื่องจากเราเล่นไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย กระสุนหมด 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 กินเลือดยังไงวะ มีเลือดปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาดมอะไรซะแล้วกู เอาให้ดมอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงคนมา โอ้ทุกคน กูจะกินยามึงอะไรเนี่ย กูจะกินยามึงสูดแก๊สที่อะไรเนี่ย สุดยอดไปเลย อันดับ19นะ นี่เก๊กซะด้วยมึงไม่น่าเก๊ก 3 นาทีชีวิตกูรอด อยู่3 นาที ทุกคนครับ <laughs> เกมแรกของเราผ่านไปแน่นอนว่า <laughs> ไม่เป็น เราไปกันที่เกมที่2กันเลยดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าผมควรจะ <laughs> เล่นยังไงนะคือถ้าที่รู้เนี่ยเกม Free Fire เป็นเกมที่เราไม่ต้องเล็งหัวเอ้ยหมายถึงว่าไงนะเราไม่ต้องขยับเมาส์เพื่อลดแรงดีดของปืนถ้าที่รู้นะถ้าที่รู้มาคือเราสามารถแบบยิงได้เลยนะครับเมื่อกี้ผมแอบยิงแบบว่ากดค้างเอ้ยกดทีละนัดไม่ได้กดค้างนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตาหน้าเราจะลองปรับตรงนี้ดูนะผมติดนิสัยจากเกม FPS อื่นๆที่ว่าเราต้องยิงทีละนัดนะเพื่อให้มันแบบลดแรงดีดของปืนนะซึ่งไม่รู้ว่าเกม Free Fire จะใช้ logic นี้ได้หรือเปล่านะครับ มาแล้วทุกคนมา แล้ว ทำไมวิ่งท่าวิ่งเท่จังวะคนนี้เอ้ยถ้าวิ่งเท่จังอะ โอเคครับทุกคนตาที่2ของเรานะครับตาเมื่อกี้ทำไมเราลงไปแล้วเราเจอคนเลยเรายังไม่ได้ฟาร์มหรือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน เล่นไปได้แค่3 นาทีเท่านั้นนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิอะไรรอดนะไม่รู้เหมือนกันตอนนี้นะครับผมจะลองไปลงท้ายลำดูนะแบบปล่อยให้มันทิ้งเราลงไปเองอะ ไม่รู้นะเกมอื่นมันทิ้งเราลงนะไม่รู้เกมนี้จะทิ้งเราลงหรือเปล่าหรือมันจะปล่อยเราตายห่าไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้มีผู้เล่นทั้งหมด43คนนะครับแล้วก็เราก็ต้อง ไม่รู้ว่าเราจะปล่อยไปไม่รู้บนเครื่องบินเหลือกี่คนนะมันก็ปล่อยไปจนหมดมันจะทิ้งผมอะนะครับ นี่เราอยู่กันหน้าโรงไฟฟ้ามาร์สละชื่อโรงไฟฟ้าเท่นะ ครับแมปก็ไม่น่าใหญ่มากนะ ดูซิมันจะทิ้งผมไหมสมมติมันทิ้งลงทะเลทำไงวะเนี่ย ปล่อยยังปล่อยแล้วทุกคน มันปล่อยแล้วครับมีคนลงที่โรงไฟฟ้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ หลีกหนีไปไกลต้องพุ่งบ้างไม่ต้องต้องพุ่งบ้างไม่ต้อง ไม่ต้องพุ่งมันพุ่งให้เองหายแล้ว กูต้องลงตรงนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไปด้วยกันมิวน้อย กดชิปเร่งความเร็วได้ทุกคน มานะครับทุกคนการเล่น Free Fire ของผม เรามาดูกันว่า คนเล่นไม่เป็นแบบผมเนี่ย จะไปได้กันสักเท่าไหร่นะครับกระสุน AR คืออะไร ต้องเก็บไหมไม่รู้เอามาก่อน มีปืนสักกระบอกไหมเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่รู้เก็บกัน ผมให้ระบบ auto มันเก็บนะผมไม่รู้ว่าอันไหนควรเก็บไม่ควรเก็บไอวอลคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนที่พื้นนี่คืออะไรเห็ด เอา อย่ายิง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 หนีก่อน โอ้โหยิงกูซะแล้ว ยังไม่มีปืนเลยมันจะยิงกูซะละ รู้สึกมันมีคนมาปะ เอ้า ตายอีกแล้วอ่ะ เมซิริฆ่าผมเมฆ่าผมทำไม โอ้เมฆ่าเราเล่นไม่เป็นเมเอ้าโธ่เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเราจะฆ่าคน แรกได้เมื่อไหร่ทำไมมาถึงไม่มีแบบระบบให้แบบว่าเจอกับคนเนี่ยแล้วไม่เป็นเหมือนกันก่อนวะหรือไงวะ อะไรวะเนี่ย ของรางวัลมาทำไมอะมาทำไมได้ไม่รู้อย่ามายุ่งกับผม ไปอีกสักเกมครับมีเติมเงินครั้งแรกไว้นะ อะไรเนี่ยรับโจเซฟฟรี ไม่รู้เว้ยไปกันก่อนไอ้เติมเงินไม่รู้ไม่มีตังค์เติมตอนนี้เอาออกไงอะ เอา ไม่ใช่กูจะอีโจเซฟเนี่ยเอาไงเอาโอเค เอาได้เลยเว้ย มาครับทุกคนเราอยู่กันในเกมที่3ของเราแล้วนะฮะก็ ยังไม่มีพัฒนาการใดๆจาก เดิมเลยนะก็ยังเล่นไม่เป็นอยู่เก็บ สวมใส่บอลหิมะ สวมใส่บอลหิมะแล้วใช้ตรงไหนคิวอ๋อปาแม่งอะนี่ ยิงเราทำไม ยิงเรา3 วินะฮะ โอเค มาตาที่3ขอตานี้ผมว่าตาจะเป็นตาสุดท้ายแล้วขอให้ผมฆ่าใครได้สักคนหนึ่งเถอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์นะ ครับก็เดี๋ยวนี้ผมจะลองแบบลงเลยดูนะมันเป็นไงลงแม่งเลย เอ้ยใส่หมวกกันน็อกเขียวด้วยเนี่ยเป็นไงโอ้โห ถือว่ามีพัฒนาการตอนแรกไม่เคยมีเลยนะหมวกเขียวเนี่ยไม่มี เราจะลงบ้านกระเพาะปลาหรืออะไรวะชื่ออะไรวะเนี่ย เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมิ้วน้อย มีรถด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นเนี่ยใช่ไหมมันคือรถใช่ไหมอันนั้น ไกลๆนั่นคือรถใช่หรือไม่ลงไปสิน้องหมวกเขียว น้องหมวกเขียวของพี่ปั๊บลงแล้วไปแล้วขอขึ้นรถก่อน รถยังไงเอ่ย F ขับรถไปละไปละ กดเลยวะเฮ้ย มีแมงกะไซด้วย เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันคือกล่องอะไร ใช้ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ยอย่างเจ๋งนี่คืออะไรบอกอะไรวะเนี่ย ใช้ทำอะไรได้ เขตปลอดภัยตำแหน่งอ๋อ เก็บยาไปก่อนน้องชาย อะไรก็ได้อย่าเพิ่งเจอคนตอนนี้ขอให้พี่ได้ฟาร์มก่อน โอเคตอนนี้เราก็ซูมได้แล้วนะคลิกขวาแล้วก็จะซูมนะครับ แต่คือตอนนี้ผมเล่นในคอมนะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชม ก็ นี่มีรถแมงกะไซด้วยโอ้ นะอย่างเท่ เท่ปะล่ะ อย่างเท่เราต้องเข้าวงก่อนนะฮะเพราะว่าเราอยู่นอกวงใช่ไหมตามขอบสีเขียวถูกปะ ขอบสีเขียวๆนี่คือวงถูกไหมงั้น ผมแบบเอา เดี๋ยวผมจะปิดยังไงอ่ะอ๋อ กดป่ะ ขอร้องละโอ้ยอย่ามีเลยแค่นี้ว่างงจะตายอยู่แล้ว อ๋อกดเลขหนึ่งเพื่อสลับปืนนะท่านผู้ชม แล้วบักเขียวนี่คืออะไรเนี่ย เดินไม่ได้ด้วย มันเดินช้าแล้วอ๋อเดินน้ำหมอเดินน้ำเดินช้าอย่างเงี้ยเหรออ๋อ ไปท่านผู้ชม ผู้ชมใจเย็นกับผมหน่อยนะใครที่มีเคล็ดลับในการเล่นอะไรนะก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับบอกเลยว่าความรู้ Free Fire ของผมนี่แม่งเท่ากับศูนย์น่ะ เรียกว่าศูนย์แล้วไม่เป็นเลยดีกว่านะครับเล่นมา60กว่าเกมได้ไงก็ไม่รู้อะไรเนี่ย เอา magazine เอา magazine อ่ะงั้นผมใช้ปืนนี้มันก็พวกมี magazine เยอะดีเอา เดี๋ยว แบบนี้มีเกราะมีหมวกแล้วโอเค เฮ้ยมีเกราะเวล3อ่ะเฮ้ยโอ้โหนี่ชุดอย่างหล่อชุดอย่างหล่อ มากระสุน AR เหรียญอะไร เหรียญ Free Fire Coin ไว้ทำอะไร ไม่รู้ครับเก็บไปก่อนอะไรที่ เขาจะให้เราเก็บเราก็เก็บนะครับ เขตปลอดภัยจะลดลงในอีก1นาทีเหลือกี่คนนะ เหลืออีก14คนอะไรกูยังไม่ได้เล่นเลยเหลือ14คนแล้วเฮ้ย เห็ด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  ทุกคนเห็ดทำอะไรได้วะเนี่ยกินแล้วจะตัวโตเป็นมาริโอไหม แบบตุ๊ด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  อะไรเงี้ยเป็นมาริโอนะ เก็บ เก็บไว้ต่อ สะสมเห็ดแล้วเห็ดเลเวล1คืออะไรวะ อ๋อ EP ข้างเนี่ยมันเพิ่มถูกไหม แล้วกูจะเอา EP ไปทำอะไรคือมันคืออะไรมานาเกาะหรืออะไรกันระเบิดด้วย เก็บยาก่อนเก็บยายาน้อย อ๋อเก็บไม่ได้ทำไมถึงเก็บยาไม่ได้ล่ะครับ ดูกระเป๋ายังไงเอ่ยแท็บ โอ้โหไอ้เหี้ยเสียง แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เสียงเปิดกระเป๋าคุณนึกมีคนยิงไรเฟิลมาไอ้บ้า เหลือ12คนแล้วฮะผมว่าทุกคนที่อยู่ในที่เหลือตอนนี้น่าจะต้องตึงๆกันหมดแน่เลย นะครับแล้วก็มีผมคนเดียวที่ <laughs> ตอกต่อยแบบนี้เครื่องบินกำลังมา เฮ้ยผมได้ยินเสียง หมอนี่คืออะไรเห็ดอีกแล้วเห็ดเมาปะเนี่ย อันนี้เห็ดเพิ่มเยอะด้วยว่ะ เฮ้ยเห็ดเพิ่มเยอะละเห็ดกินหมดแล้วเป็นไง ในนี้จะมีคนไหม ภาวนาว่าอย่ามีเลยทุกคน ผมยอมไม่ที่หนึ่งนะอะยอมไม่ที่หนึ่งที่ไม่ฆ่าใครนะอะมันจะเป็นไปได้ไหม มันจะมีโอกาสให้ผมไหมขอเถอะทุกคน ใครที่เล่นอยู่กับผมน่ะ ขอเถอะ นะ อันนั้นคืออะไรวะนะบอลลูนเหรอ แล้วไหนบอกเครื่องบินจะมาไม่เห็นมีเครื่องบินมีแต่บอลลูน แล้วผมต้องเดินไปไหนเนี่ยชีวิตดูแบบอ้างว้างว่างเปล่า ไม่มีอะไรให้ทำเห็นแต่เห็ดอยู่บนพื้นเรียงรายเอ้ยคนเปล่าน่ะ เอ้ยคนนะนะเฮ้ย ไอ้นั่นคนนี่หว่า ไปทุกคนตอนนี้ผมเจอคนครับ เอ้ากระสุนหมด หาย ยิงโดนบ้างไหมนะ ทุกคนตอนนี้เหมือนอีกฝั่งเขาจะแบบว่าเล็งผมอยู่นะ เลือดมันมีกี่สิบวะยิงไปไม่ลดทีเนี่ย แล้วทุกคนผมโถไม่ได้เลยอ่ะเขาอุ๊ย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  ทุกคนตอนนี้ยาผมหมดว่ะ ฟิตเด็กโง่ไปยิงหัวใครเขานั่นแล้ว ผมควรทำยังไง เฮ้ยมันมีตัวมาจากข้างบน ทุกคนมันมีตัวมาเพิ่ม เอาตายได้ไงก่อน ฟิตเด็กโง่ยิงหัวกูด้วย เอ้า ไอ้นี่สังหารไป4คนแล้วกูยังฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะเอา แล้วมึงยิงพื้นทำไมอ่ะ มันสูบยาอะไร ไม่มีอะไรหรอกให้นายไม่มีอะไรให้นายเก็บหรอกเพื่อน โอ้ เอาเก็บกระบองทำไมน่ะ ท็อป10แล้วนะเนี่ยจริงสุดๆชุดไม่อยู่ <laughs> ไอ้เวนเอ้ย มึงจะไม่ top 10ได้ไงกูเงยหน้ามาทีแม่งเหลือ12คนแล้วไอ้บ้าโอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Free Fire ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะฮะ ก็บอกเลยว่าผมยังงงๆระบบอยู่นิดหน่อยนะงงๆว่าเลือดคนเรามี200ใช่ไหมในเกมมี200บทผมยิงแม่งทีละ30 30ไม่ตาย หรือเพราะว่ามันกินเห็ดเหมือนผมว่ามันเลยไม่ตายนะทุกคน ก็ใครมีคำแนะนำอะไรในการเล่น Garena Free Fire เนี่ยเม้นไม่บอกผมได้เลยนะฮะผมจะลองเล่นดูนะฮะอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นเกมที่ครองใจถึง ครองใจของเด็กๆสมัยนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นทุกคนครับฝากมาสอนผมคนนี้ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ สอนผมเล่น Free Fire กันนะครับ ผมจะเริ่มจาก Free Fire เนี่ยจากนับหนึ่งเลยนะฮะผมทุกคนครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมในวันนี้นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ โอ้ยเกมไหนวะเนี่ยเล่นไม่เป็นเลย ไม่มีบอทให้กูเจอบ้างหรือไงวะ